สวัสดีครับ กับนายอ่อนทัวร์ครับ
เอาไหมหมอน
เอาเข้าไป เมื่อนี้มาสิมาลาบหมูครับผม ต้อนรับปีใหม่ครับ พี่น้องเอ้ย หลังจากเสร็จภารกิจต่างๆการฉลอง กัน มาหลายมื้อแล้ว เขาสู้โบสถ์เฮ็ดเวียกเฮ็ดการเฮ็ดงานบัดนี้ หาเงินต่อไป
เหลือแต่ว่า
ใส่ได้เจอ
เดี๋ยว
สู้กับโควิดครับสู้โควิดลองนี้ ตีวงล้อมมาแล้วครับ กำลังเข้า ฮอดสารคามแล้วสารคามขามหนองคายอุดรไป ร้อยเอ็ดมาทันฮอด เขากำลังตีวงล้อมเข้ามาครับ อัน โควิดเพิ่น เอาเมาไปอีกก็สิ
เอายัง
ตับเนี่ยถ้าไว้ให้ลูก
กินบ่หมดแล้ว
กินบ่หมดก็สิเอาใส่นี่
ไปเลย
ลาบหมูใส่หนังหลายๆครับ สูตรไผสูตรมันครับ ผมเน้นหนังครับแซ่บ เฮ็ดกินจักสองมื้อ ผักกับผักหลายๆแซ่บๆนัวๆ
ไม่สำคัญ
เอาแซ่บเลยครับมื้อนี้ มาเลยพี่น้องกินนำกัน จังหวัดกาฬสินธุ์ท่านไม่มีอันโควิดครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ มีแต่จังหวัดอื่น หนังอะไรอย่างกึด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  แซ่บ ส้มกันยาวๆนะครับพี่น้อง เห็ดเป็นแซ่บเลย แซ่บ นี่ใส่ไปเลย ครับ เมื่อพูนซอยไว้นั่นหนังมันครับ
เอาไว้เขาดูที่เขาไป แก้วมันก็เสียดายแก้วสตินะมั้ง
ตั้งเรียบได้ตัว
แก้วเนี่ย กินกับย่างเนื้อเสียเลย
นี่ เอาเครื่องปรุงมา
เนี่ย
ว้าวหนาน้อยว่ะ
อ่ะ
มา
น้ำปลาหงสดอยู่ทางหุ่น
เออ ถูกว่า
เดี๋ยวยังวันนี้ของพี่
เอาขวา
เอาขวดอยู่ใส่
เป็นวิหารบ่ มีก้อนครับ
ฮะ
บ่เฮ็ดเผ็ดดอกมือบ่เฮ็ดเผ็ดดอกบ่เฮ็ดเผ็ดเอ้า
กินอะไรปะ
บ่เฮ็ดดอก ผมสวัสดีครับพี่น้อง
มีอยู่ที่เขาขวด
โอ้ย เอาน้ำซุปมาให้เด่น
ของแค่บ่
น้ำซุปมัน
บ่ต้มอยู่ขั้นสุกเอา
บ่อันน้ำซุปว่ะ
ขั้นสดเสียวไส้นี่บ่
ว่าเอาใส่ตัวเราบ่ใส่เลย เอาขวาครับหอมๆพี่น้องเอ้ย
เอามาใส่
เนาะลายบ่ซั่นเอาอีก เนาะ
ใส่ไรใส่ไร
ลายบ่แซ่บลายดอกนี่แง่เขียว
หอมเนาะ
มะนาวครับ มีพลังไป อันนี้ก็จะทิมได้พี่น้อง กินกับลาบ ในการเลยนี่ เปลือกมันนี่ เปลือก
ใส่น้ำปลาใส่มัน
เดี๋ยวเพิ่งปรุงไว้ คนดูเห็นนี้อยู่
เอาบ่สิใส่นั่นบ่ เอาตัวนี้บ่
ครับคนก่อน
เอากันเอาบ่ทันได้
โอ้บ่ถนัดเด้ว่ะ
ฮะ
บ่ถนัดเด้ว่ะ
นั่นเดี๋ยวเทให้ซ้ำสีชมพูเป็นไง
บ่
นี่
ทำสีผู้สี
นี่เมย์เขาสิเทน้ำออก
ดูบ่สะอาดเลย
นั่นใส่นั่นกับบ่พอสิน้ำหยดลายบันไดแบบกระซ้ำใหญ่ เสียวใส่จานหรือใส่ผัก
ใส่นี่มันเห็นบ่นี่
เห็น
เจ้าหน้าบอกว่ามันบ่คนบ่นี่วะเจ้าหน้าบอกแต่ทำ
มันคงบ่ค่ะ
หลาย มา ลองพี่น้อง
บ่ได้ซื้อซ้ำยังไงบ่ไว้ใส่ แล้วนี่เทใส่ มันจังไง
ตอนนี้รถ
นี่ จะเป็นอีหยัง
กูน่ะบักลายหนึง
เอามาไหมจะลอง
บ่เผ็ดได้อนี่ เห็นบ่นี่ เป็นแม่น
กินหมดแล้ว
นี่ครับพี่น้องของสีเลย เอาโคโลเกะ นี่มือ
แต่ว่าอันนี้ใส่
กินกลับบอกเดี๋ยวลูกกินน้ำเลย หอมหอมใส่ครับ ใส่เลย นี่
มึงน่าเอาออกมาหลายอยู่มั้ง
มาเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เยอะ สดมั้งครับ น้ำซุปใส่อีกนะนี่ เอาลงปรุงรสโอ้ยสุกว่ะ
วันศุกร์อ่ะวันศุกร์ ขาวไปเลยไม่ต้อง เชียวอยู่บ่น้ำ
เอาตัว
บอก
เดี๋ยวพี่น้องนี่ยังไง
เอา
ไป แล้วใส่น้ำซุปครับ บ่มีแต่เลือด ได้เลือดได้การครับพี่น้อง
เหลือแค่เชียว
เนาะ
เนี่ย
ให้จานเลย ใส่จานพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟ แซ่บๆกันเลยมื้อนี้ แซ่บๆกันเล่นนาทีเดียวครับ
หอมใส่เบิดหรอ เราจะมาใส่
สบายไหม
ก้อยเหรอ แห้งหอม
นี่ เอาไปกลัวไป
โอ้ เดี๋ยวใส่ว่าไปละที่
นี่ครับผักหลายๆเลยพี่น้อง เราจะไปชิมกันครับ ไป ครับสวัสดีเป็นทางการครับผม มาครับ ลาบหมูพี่น้องเอ้ย โอ้ย
โอ้อันนั้นลูกบอกใจเกย มันไม่อร่อยเลย แค่วะ
อืม
เอาข้าวมา อยากกินข้าวห่อนอ่ะ
ก็เบอร์
เอาข้าวห่อนหน่อยแม่พอจะมาข้าวเย็น
ไอ้มาของหอน
เบอร์
ใครเป็นผู้สายข้าว สุกไหมเนี่ย
ครับ
ยังไม่สุกอยู่
เดี๋ยวแต่
เป็นกรอบๆแก๊บ
ถามมาสุกวะสุกแล้ว
ๆเอ๊ะ ตกใจรถ เอาเลยเปิดไฟตรงนี้
เอาตรงเนี่ยตรงนานาเนี่ยมันสุกเนาะ
เปิดกัน อืม เนื้อกินเดิมนะ แบบ ผักกระเดา
ลวกปาก
เขาจะลวกไป
อืม
ขมแท้ เอาถึงตรงหก
เอากระดาษคมเนาะ
เข้ากันขนาดเลยกำลังหนาว
อ่อน
ห่อนก็ห่อน อย่าจับสดเอามันหลาย เหลือกระซ้ำหนึ่งคุณนะเอาไปชูลุงหมดกินเนี่ย ว่าไงไรเพิ่นเอาผักติ๋วมาใส่ปะ
ผักติ้วแตกมันเป็นผักติ้วเลย
ฮะใบมะกอกป่ะ
กินไหมลูกมาเติมร้อนลงมาแล้วลงมาแล้ว
มานั่งกับพี่แอนเลย
พี่แอร์ขยับมาลูกขยับมาพี่แอร์น่ะ
นี่จับอยู่เนี่ย มีน้ำที่ตัด เดี๋ยวจานกระสอบให้ออกไป ไม่ลองตัด
มันจะกินข้าวด้วย
หืม อะไรนะ
ไม่กิน
คนไม่สบาย นั่งลง ไม่แพ้ประจันให้นั่งตรงนี้นั่งตรงนี้ ขยับไป นั่งไกลมันก็ไม่ถึงหรอกเนาะ
มันหวานลูก
พี่แอลอาจารย์ให้อยู่
ตัวร้อนด้วย การเปลี่ยนแปลงลูก ทำไมพ่อจะเป็นแทน
ไม่
พอเจ้ากับให้ทั้งเศร้าดอก
เฮ้ยเข้าแพงเหรอ
นี่แม่ตักให้มีตับด้วย หนูเคี้ยวได้หรือเปล่า
เคี้ยวไม่ได้
โอ้หนูต้องกินไอ้นี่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 เขาเรียกอะไรนะหัวไชเท้า
มันเปื่อยแล้ว
มันเป็นผักนะมีประโยชน์
หนูชอบ
เจ้าแม่ทันนะ
เฮ้ยนี่แหละไม่แซ่บเลย
เปื่อยตัวเดียว ไปเกลียดโดน
กินแล้ว
นี่ไงอร่อยนะ ให้แม่เป่าก่อน
ผัดเส้นที่อร่อยไหม
อร่อย
นะ
อะไรลูก
ก็อร่อย
ใส่ไข่เหมือนกันเนาะอร่อยเนาะ แม่เป่าก่อนแล้ว
เอา เดี๋ยว
มันหลุด
ใหญ่คมแต่หวาน
อร่อย เอาข้าวใส่ด้วยไหมล่ะเอาน้ำใส่เอาข้าวใส่ไหมล่ะซดเอาไหม
เอาน้ำด้วย
เอาไหมคะ เนาะเอาน้ำด้วยเอาข้าวใส่เนาะเราซดน้ำ
ข้าวอะไรอ่ะ
กิน นี่ซดกิน
กินข้าวกินยาแล้วก็นอน
ข้าวใส่แบบนี้เลย
เอากินยาน้องหน่อย
แม่เป่าก่อน
อร่อย
ลวกปากมากเลยนะร้อน
ไม่อยากออกมาแล้วนะ
ถุงทองเดี๋ยวออกมาแล้ว
พ่อกินข้าวด้วย
ถุงทองออกมาไม่ได้ถุงกินข้าวอยู่
เอ้ยมันจะแก่ให้
ไม่ร้อน ไม่ร้อน
ไม่ก่อนฮะ
นี่ยัง ผักกาดหิน
ประกาศที่นี่
มันดกมันบอก
อืมนัวๆจ้า
มันดกบอก
แก่ครับ
มันก็ลำไยแท้นะแม่
อร่อยไหม กินไหม ไม่เผ็ดร้อน
ลูกเปิดไฟกัน
เอาไปไหน
อืม ซดเลยค่ะซดเลยค่ะ อร่อยใช่ไหม
อยากกินน้ำ
ลวกคอ ลวกคอมากเลยมันร้อน
ลวกปาก
<laughs> ลวกคอลวกปากด้วย ว่าแล้วเห็นตอนนั้นเนื้อหมูอยู่นี่เห็นแต่หนังหมู
มันเนี่ย ก็หมด
ตกแล้ว
ตกแล้ว หนังหมูตก
ไปเยอะจ้า
เธอโลกกินไม่ทันหรอก คนกินก่อน อร่อย
ก็
อือหือเผ็ดเหมือนกันนะเนี่ย
อืมมาแล้ว
มันโดดอะไรแล้วเขาว่ามันค่ากำลังแมงมองกังกัดนะ
ปล่อยคาดไป
ขาดมันกัดขาดไหมเข้าใจปะ
มันบอกว่าปล่อยออกช้าให้ทีฉันจะออกไป
มันบอกว่าอย่างนี้เหรอ
มันห้ามปล่อยมามันก็จะไป
มันดื้อเข้าไปนอนกับพ่อเนาะ
ไกลๆเลย เมื่อกี้เขาว่าจะรออยู่มันก็ไปหาพ่อ แต่ว่าอยู่ว่าเสียงอะไรอะ
เสียงมันเนี่ยมันดื้อ มันก็หมุนไปเรื่อยๆ
หนูได้ยินกระดิ่งมันอยู่
แบบเจ็บมาก
เอาเลย ไอ้ก็เจ็บก็เจ็บ เอากินข้าว
โอ้ก็ว่าอยู่ไม่ทำหายไปไหนกันหมด
มาลาบหมู
เอออร่อยเหรอ กินไหม
กินเลยกินเลย
หนูเป็นไข้
มันเป็นไข่
กินเลย
ไข่แหละ
ลาบหมู ผักเยอะ
ตลาดเยอะไหมของเยอะไหม
ๆมันได้ถามว่าแกน
ของเยอะไหมเอาแกน
น่ายังไม่ได้ไป
เยอะเหรอเดี๋ยวพี่เจนมาแป๊บนึง ไปตลาดก่อน
<laughs> พี่เจนจะไปรอตลาด
อย่าลืมมาตีแบนก็บอกแกนเด้อวันให้
เออจมมาสันดิ
ไปซื้อปลาทูให้ไอ้ไก่
ซื้อปลาทู ตำสุดวง
อืม
จริงๆพี่แอร์พี่เบียร์พูดพี่เบียร์ไม่ต้องพูดแล้วแต่พี่แจก็อยู่บ้านเอง
มา อยู่
เจ็บปากเหมือนกันนะเนี่ย
<laughs> ยั่วจ้า
หนูดีไปเก่งมาก
เนาะ
ตีแบบเก่งมากเลยซะ
แล้วยังมันหายไข้เลย
อืม
ตัวห้างนั่นคือหาพักกันไปนั่น ป่า
เราต้องไปออกกำลังกาย
ไปซื้อไอ้นั่นมาให้น้องด้วย
แข็งแรง
ในโทรศัพท์ใคร
หนูชอบกินข้าวมาก
อยู่แล้วค่ะ
เราต้องออกกำลังกายให้แข็งแรง
นี่จะกินผักแล้ว
โอ้หนังยั่วจ้า
โอ้โหโอ้โห ร้อนปากเหมือนกันนะเนี่ย
อืม อืม
จะ
อืมเอาอีก มันเพิ่งพอยังเลย มาตัวอยู่ที่ไหน
เออไม่ตัว
ผักอร่อยมากแม่
อะไร อืม
ผักอร่อยมากอ่ะ
เหรอ ผักอะไรจนหาว่าเห็น มันทับถมกัน
จะกินนี่ให้ดูนะจ๊ะ
อันนี้อ่ะไม่ชอบกินมากกระต่ายเนี่ย
อ๋อ
พ่อว่าให้มัน
ไม่เอา
ผักกาดห่อเหรอ
ใช่
โอ้ยไอ้คนน่ะ
กินน้ำหน่อย
โทษเลยค่ะร้อนไหมลูก ร้อนลวกปาก
ลวกบางเหมือนกันนะเนี่ย
ลวกปากเหรอ ลวกปากเหมือนกัน
เชื่อบอกพี่เจมากินแบบไหน พี่เจจะมาไหม
จ้ะ
มา
พริกเข้าคอแม่
อยากจะกินอันนี้
ตอนที่หนูดูอองตอนใช่ไหมอองตองอ่ะแล้วก็กับพี่ยาย่า
อะไรลูก
พี่ยาย่ากับพี่อองตอง
อ๋อ
อองตองอิงติง
ใช่
ชื่อเหรอนะ
อืม
หนูดูเมื่อกี้
ชื่อน่ารักจังอองตองจริง
เมื่อกี้
แล้วก็มีวาว่าวิววิว
อืมลูกชื่อลูก
อ๋อขอ
ต่างชื่อคือค่ะกัน
เผ็ด
พี่
วาวา
ครับอย่าลืมฝากไว้กดแชร์กด subscribe ครับผมพบกันไหมครับคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย
เจอกันใหม่นะ